สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกิจ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่2มกราคม 2569 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่27ธันวาคมนะครับในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สำหรับคลิปนี้เป็นคิวของคนที่เกิดในราศีพิจิกหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่16พฤศจิกาถึงวันที่15ธันวาคม รอบปักนี้ชาวราศีพิจิกจัดอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่1/2นะครับต้องบอกว่ามีเรื่องราวดีๆหลากหลายปรากฏโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ขึ้นมาเป็นถึงอันดับที่1/2นี่ถือว่าไม่ธรรมดาส่วนเรื่องราวของการงานเองก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านใดต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาในช่วงปีใหม่กับผมหมอกิจ Surely หรือต้องการที่อยากจะได้หมอพราหมณ์ไปประกอบพิธีบวงสรวงตั้งศาลถอนศาลย้ายศาลหรือว่าจะเป็นพิธี เปิดภูมิธรณีรวมถึงการบายศรีสู่ขวัญต่างๆรวมถึงการดูดวงแบบ Exclusive กับผม ก็สามารถที่จะ add ID ไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เข้ามาได้เลยหรือหากท่านใดต้องการที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟไม่ว่าจะเป็น ค่าทำงานต่างๆอะไรต่างๆนะครับรวมถึงการสร้างบุญกุศลด้วยกันก็สามารถที่จะสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลย ในส่วนของคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิกก็สามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงเพราะว่าผมทำนายดวงชะตาแบบราศีเป็นหลักแต่ก็คือลัคนาสามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับมาเริ่มต้นกันกับราศีพิจิกมหาเฮงอันดับที่1/2เรื่องราวของการงานรอบปักนี้ต้องเรียนว่างานที่โดดเด่นเป็นธุรกิจที่ทำแล้วมักจะไปได้ดีก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกเครื่องประดับของสวยๆงามร้าน beauty shop ต่างๆร้านตัดสะซอยร้านเสริมสวยทั่วๆไปร้านขายเสื้อผ้าอาภรณ์หรือว่าของใช้ของผู้หญิงรอบปักนี้ธุรกิจประเภทนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นไปในทางที่ดีรวมถึงท่านที่อยู่ในกลุ่มงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานพวกรีสอร์ทโรงแรมเกสต์เฮาส์งานด้านการท่องเที่ยวรอบปักนี้ถือว่าคนราศีพิจิกไปต่อได้ในทิศทางที่ดีมากๆส่วนท่านที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วไปช่วงปักนี้การงานของคุณดูเหมือนว่าอาจจะมีเรื่องให้กลุ้มใจนิดหนึ่งเพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วแต่บางทีงานที่คุณทำอยู่ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้จบก็เลยกลายเป็นว่าภาคทันว่าถ้าทำไม่จบก็ไม่ต้องไปเที่ยวปีใหม่ก็เลยทำให้คนราศีพิจิกบางท่านอาจจะรู้สึกกังวลใจรู้สึกเครียดแบบเร่งยิ่งเร่งยิ่งยิ่งยิ่งแย่อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นใจเย็นๆครับอย่างไรเสียเจ้านายเขาก็ไม่ใจจืดใจดำเขาให้คุณเนี่ยเที่ยวปีใหม่แน่นอน โดยภาพรวมการงานของคนราศีพิจิกไม่มีอะไรน่าห่วงครับแม้ว่าเราจะเกิดความรู้สึกอึดอัดในใจ เกิดความรู้สึกกังวลกระสับกระส่ายกับงานที่เราทำอยู่บ้างเพราะบางทีใกล้ปีใหม่แล้วคนอื่นเขากลับบ้านกันหมดแต่ตัวเองยังต้องมานั่งจอมอยู่ในออฟฟิศคนเดียวทำนู่นทำนี่ไม่ยอมจบสักทีบางทีก็จะเกิดเป็นประมาณนี้แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจครับพอหลังจากปีใหม่ผ่านพ้นไป เรากลับมาทำงาน ผลงานที่เราทำไว้ช่วงปีเก่าก็จะส่งผลให้เราเนี่ยมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจหลากหลายเกิดขึ้นนั่นเอง อุปสรรคปัญหาในรอบปักนี้คนราศีพิจิกเท่าที่ดูก็เห็นจะเป็นเรื่องเดียวก็เกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งภาวะอารมณ์ค่อนข้างที่จะอารมณ์บูดไม่ค่อยอยากพูดอยากคุยกับใครเพราะต้องการเร่งงานให้เสร็จ ส่วนเรื่องราวของความรักคนราศีพิจิกรอบปักนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยโดดเด่นนักยกเว้นคนที่เป็นสามีภรรยากันอยู่แล้วก็ยังคงเป็นความรักที่สมบูรณ์และก็บริบูรณ์ ส่วนคนโสดเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นกับใครอาจจะรอช่วงประมาณปี69แล้วค่อยว่ากันใหม่ก็เป็นประมาณนี้ในเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุเคราะห์หามยามร้ายอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆของคนราศีพิจิกรอบปักนี้ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีบ้างบางครั้งเป็นหวัดบ้างอะไรบ้างไอจามเล็กๆน้อยๆวัน2วันก็หายก็กลับไปเที่ยวได้เหมือนเดิมหรือว่าไปเคาน์ดาวน์ได้ตามปกติหรืออาจจะไปกินไปดื่มมากไปนิดนึงก็อาจจะมีแห้งๆบ้างแต่สุดท้ายก็ลงตัวลงเอยได้ด้วยดีนะครับพอผ่านปีใหม่ไป ก็กลับมาทำงานได้ตามปกติเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับ เรื่องราวการงานของคนราศีพิจิกก็จะออกมาในรูปแบบนี้ส่วนท่านที่ทำงานทั่วๆไปนะครับกรรมกรแบกหามหรือคนที่ทำงานกินรายวันรวมถึงขับรถขับราเกษตรกรช่วงปังนี้การงานของคุณดูเหมือนว่าจะสางซาบางเบาลงมามากด้วยเพราะว่าใกล้ปีใหม่นั่นเองก็เลยทำให้หลายๆท่านอาจจะวางมือสักหน่อยก่อนช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ขวนขวายในเรื่องของการค้าขายอะไรเล็กๆน้อยๆมากกว่าก็เลยทำให้งานประจำของคนราศีพิจิกรอบปักนี้ดูเหมือนไม่ค่อยมีเรื่องยุ่งยากสักเท่าไหร่ก็ยังคงไปได้ตามปกตินะครับเป็นประมาณนี้เรื่องของการงาน คราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินอันนี้ถือเป็นไฮไลท์หลักช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาคนราศีพิจิกบอกเลยว่าการเงินคุณติดขัดมาก เหมือนมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเยอะบางคนชักหน้าไม่ถึงหลังด้วยซ้ำ บางทีจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารก็ติดโน่นติดนี่จนกระทั่งบางทีหายไปเลยไม่ได้เลยก็มีแต่ก็ยังดีหน่อยตรงที่คุณยังหยิบยืมจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเบิกล่วงหน้าได้ก็เลยทำให้การเงินมันผ่านพ้นได้ดีมากพอสมควรแต่พอหลังวันที่2มกราคม2569ไปแล้วดวงการเงินชาวราศีพิจิกจะโดดเด่นขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือการกู้แบงก์กู้ธนาคารก็ผ่านเราสามารถยื่นเอกสารได้เสียตั้งแต่ตอนนี้นะครับถ้าหากแบงก์เขายังไม่ปิดแต่ถ้าแบงก์เขาปิดแล้วเนี่ยบอกเลยว่าพอหลังจากเข้าไปทำงานคนราศีพิจิกก็สามารถที่จะกู้แบงก์กู้ธนาคารได้ตามปกติ ยิ่งถ้าคนราศีพิจิกท่านใดกำลังมีแนวความคิดมี plan ที่อยากจะทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทห้องพักห้องให้คนเช่าคอนโดมิเนียมหรือซื้อที่เพื่อที่จะสร้างเป็นอสังหาขายสร้างเป็นบ้านขายเป็นอาคารพาณิชย์เป็นคอนโดขายก็สามารถที่จะทำได้แล้วที่สำคัญที่สุดที่ทางที่คุณซื้อนั้นน่ะเป็นที่ที่ดีเจ้าที่เจ้าทางเขาอยากให้คุณได้เขาก็เลยดลจิตดลใจให้คุณมาซื้อตรงนั้นเลย นั่นหมายถึงว่าคุณถ้าคุณไม่มีเงินสดมากพอ ส่วนที่เหลืออยู่คุณสามารถที่จะกู้แบงก์กู้ธนาคารได้เต็มตามจำนวนที่คุณต้องการบ่งบอกถึงการเงินชาวราศีพิจิกเป็นไปในทางที่ดีมากๆกู้แบงก์กู้ธนาคารผ่านได้เต็มตามจำนวนที่คุณร้องขอรวมถึงท่านที่กำลังจะขายที่ขายทางด้วยชาวราศีพิจิกก็มีโอกาสที่จะขายได้สำเร็จเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นดีใจกับคนราศีพิจิกด้วยแต่ถ้าติดติดขัดขายไม่ได้เกิดจากอะไรมีปัญหาอะไรติดต่อทักทายไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เงินในระบบชาวราศีพิจิกถือว่าจัดเต็มบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่มีปัญหาแต่ประการใดขณะเดียวกันเนี่ยเงินนอกระบบเองเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อันดับที่1/2บอกเลยว่าไม่ธรรมดา คนราศีพิจิกรอบปักนี้บุญเก่าบารมีเดิมที่เคยสั่งสมมาไว้ตั้งแต่ภพภูมิก่อนรวมถึงตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาย้อนกลับมาทำให้คนราศีพิจิกเนี่ยกลับมาโดดเด่นผงาดในอีกรอบหนึ่งส่งผลทำให้ในปี 2569 ปีมะเสงงูเล็กเนี่ยทำให้คุณสามารถได้ก้าวผ่านแล้วไปต่อได้อย่างมั่นใจด้วยเพราะการเงินของคุณเข้าที่เข้าทางนั่นเองแต่ทั้งหมดทั้งมวลบุญกุศลบารมีจะเกิดแล้วก็โชคลาภจะมีมาถึงต้องผ่านการสร้างบุญบารมีนิดหนึ่งในรอบปีนี้คนราศีพิจิกแนะนำการทำบุญง่ายๆก็คือการทำบุญกับมูลนิธิเด็กกำพร้าเด็กพิการรวมถึงทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์หรือจะเป็นโรงพยาบาลศิริราชมูลนิธิทั่วๆไปก็ได้ทั้งสิ้นนะครับรวมถึงทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือหรือถ้ามีโอกาสในช่วงปีใหม่ราศีพิจิกแนะนำเข้าไปถือบวชเนคขมะสัก3วัน5วัน7วัน8วันตามกำลังศรัทธาแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างแล้วบุญกุศลตรงนี้จะนำพาโชคลาภการเงินมาให้กับคนราศีพิจิกในงวดวันที่2มกราคม2569ที่จะถึงนี้นะครับ เมื่อคนราศีพิจิกทำบุญสุนทานเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็มาดูกันซิว่าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ควรจะไปสักการะบูชาเพื่อเสริมโชคลาภเสริมดวงการเงินการงานให้เฮงปังดังรวยต้อนรับปีมะเสงงูเล็กในปี2569เนี่ยควรทำแบบไหนอย่างไร ในรอบปีนี้คนราศีพิจิกมีทิศมงคลนำโชคอยู่2ทิศก็คือทิศตะวันออกและก็ทิศใต้ท่านใดที่อยู่ใน2ทิศนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในทิศที่เราอยู่ได้เลย แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับชาวราศีพิจิกแนะนำเข้ากราบขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อโสธรนะครับหรือจะเป็นองค์พระพิฆเนศที่วัดสมานรัตนารามรวมถึงองค์หลวงพ่อปลดหนี้นะครับที่วัดวายโยหรือจะเป็นองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ที่นครปฐมก็ได้รวมถึงองค์พระนอนที่วัดขุนอินทรประมูลก็ได้นะครับพระนอนที่วัดขุนอินทรประมูลหรือว่าจะเป็นองค์พระนอนจากศรีเลยก็ได้เช่นเดียวกันส่วนในสายของท่านที่เป็นสายมูนะครับแนะนำเข้ากราบขอพรโชคลาภกับองค์อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับหรือว่าแม่ย่าโมของเรานั่นเองหรือจะเป็นองค์พระแม่กวนอิมโพธิสัตว์ที่โชคชัยศรีก็ได้รวมถึงพระโพธิสัตว์กวนอิมที่วัดหนองหอยนะครับจังหวัดราชบุรีก็ได้เช่นเดียวกันสะดวกตรงไหนอย่างไรคนราศีพิจิกก็ลองแวะไปสักการะขอความเป็นสิริมงคลในช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงรวมถึงขอโชคขอลาภขอพรให้สมบูรณ์และก็บริบูรณ์ด้วยนะครับจะเป็นประมาณนี้ เมื่อคนราศีพิจิกทำบุญสุนทานสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยคราวนี้เรามาดูกันซิว่าเรื่องของดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่ ในงวดวันที่2มกราคม69ที่จะถึงเป็นอย่างไร สำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผิวขาวอวบนะครับรูปร่างเนี่ยต้องจะออกในรูปแบบนี้แต่ผิวขาวหน้ากลมๆแป้นๆนิดหนึ่งอายุเนี่ยไม่น่าจะเกินสัก50ปีคนนี้จะเป็นขาจรมาจากทางทิศตะวันตกนำโชคลาภมาให้กับคนราศีพิจิก ส่วนเลขมงคลของคนราศีพิจิกจะมีอยู่ด้วยกัน5ตัวก็คือเลข0 2 3 4แล้วก็เลข9วันที่ที่เหมาะสมก็คือ29 30 31และก็วันที่1นะครับวันที่2ไม่เหมาะในการที่จะเสี่ยงโชคนะครับเพราะฉะนั้นให้ซื้อเสียตั้งแต่วันที่29วันที่30 31แล้วก็วันที่1จะดีที่สุด เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที 15 นาฬิกา 9 นาที 16 นาฬิกา 9 นาทีและเวลา 19 นาฬิกา 9 นาที สถานที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคก็คือหน้าธนาคาร หน้าโรงพยาบาลหน้ากองสลากหน้าตู้ ATM หน้าร้านบิวตี้ช็อปหรือว่าจะเป็นหน้าร้านเสริมสวยหน้าร้านจำหน่ายเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ได้รวมถึงปั๊มน้ำมันแหล่งพักรถแล้วก็หน้าห้างสรรพสินค้าหรือหากว่าเราเดินทางไปตามมูลนิธิต่างๆก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคตรงนั้นได้เช่นเดียวกันแต่ก็ควรจะมองเรื่องของดาวคู่มิตรแล้วก็เวลาวันที่ด้วยจะดีมากๆหากแม้นเรา ทำทุกอย่างให้มันลงตัวกันเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จถ้าถามผมว่าอันดับที่1/2เนี่ยมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆแค่ไหนก็จะเป็นรางวัลที่2 3 4 5หรือบางคนอาจจะเป็นรางวัลที่1ก็เลยก็เป็นไปได้อยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละคนแต่ถ้าเป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายหรือจะเป็น2ตัวล่างอันนี้คนราศีพิจิกจัดได้แน่นอนรับรองว่าอย่างไรเสียวันที่2คุณมีเงินไว้ใช้จ่ายแน่ๆเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็ลองดูว่าบุญกุศลเราถึงพร้อมหรือไม่ถ้าหากบุญเราถึงพร้อมรับรองได้เลยว่าสิ่งที่ผมพูดถึงมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆเหล่านี้ทั้งหมดเป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆให้กับท่านที่เกิดในราศีพิจิกมหาเฮงอันดับที่1/2กับผมหมอกฤษณ์ Surely ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือท่านใดต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมหรือต้องการหมอพราหมณ์ไปประกอบพิธีทางพราหมณ์ก็สามารถที่จะแอด ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เข้ามาได้เลยหรือต้องการอยากจะ ช่วยเหลือสนับสนุนช่องส่งเสริมช่องก็สามารถที่จะสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยเอาละครับวันนี้กับราศีพิจิกลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปมีความสุขมากๆสวัสดีครับ